อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราบังคับแล้วคือแปลความหมายว่าจะมีไหมอยู่นะใบ
แต่ไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหน
แอบดูเหรอแม่
แรก
อ่ะดูสิ
โอ้โหคุณเอ้ย
นั่นไงมาแล้ว
มาแล้วได้แน่
เห็นไหม
มาแล้วใช่
เห็นไหม ผมบอกแล้วเห็นไหม
ไปอยู่กับพี่ไง
ใบแรกเลย
มาแล้ว
มาจิเชียน
เห็นไหม บอกแล้วว่าดวงต้องขอเขา
มาแล้ว
คือเขาเนี่ยเป็นดวงที่แบบพิสดารเห็นไหมใบแรกเลยเห็นไหมมันเชื่อไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อเห็นไหมไพ่
ถ้าไม่ขอไม่ได้ไม่เห็น
มีครบเลยอ่ะ
ขึ้นเมเชียเลยเออใบแรกเลยคุณคุณคุณคิดดูแล้วกันบอก
เหรียญดาบถ้วย
เรา เราตามที่เราบอกอ่ะพอไพ่เขาขึ้นมาเลยยืนยันเลยเห็นไหมเมเชียนนะคือไพ่ดวงเขามันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างก็อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะคนเรามันก็มีเกิดมาหลายยุคหลายสมัยบางทีเรามาเฮ้ย ฉันต้องขอหน่อยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันไม่ใช่มงคลมึงจะมา <laughs> เข้าใจป่ะเนี่ยนะเขาขึ้นมาเลยใบแรก
อยู่ดีๆจะมาเปิดไม่ได้ต้องขอ
เออดูนี่คุณดูที่มันให้ตั้งสิบใบอ่ะใบแรกขึ้นมาฟ้องเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุยกับเราไงเข้าใจป่ะเขา
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าเห็นไหมเนี่ยผมก็บอกแล้วผมก็ขนลุกนะผมก็บอกตามนั้นเฮ้ยมันต้องขอมันไม่ใช่เราเล่นอะไรเงี้ยอ่ะใบที่สองพลาสติกละเอียดเห็นไหมเนี่ยใบนี้ใบที่สามเก้าเหรียญเห็นไหมเก่ง
คุณนายละเอียด
อ่ะตัวนี้มันจะบอกขึ้นมาเลยนะว่า ตรงนี้มันจะทำให้เขามีความมั่นใจแล้วมีความสุข
อืม
เพราะบางทีเขาเขาบอกเขาเบื่อหมดแล้วพอเบื่อแล้วไพ่ตรงนี้มันเป็นพิสดารให้กับเขาเขาเริ่มมีความรู้สึกอ่าเห็นไหมมันเริ่มมีความรู้สึกเนี่ยก็คือจริงใจ เฮ้ยจริงเหรออาจารย์มงคลพูดเมื่อกี้เขามาเขาก็โนเฟียเขามาแบบเขาอยากจะรู้เขา
มาพรุ่งนี้ก็มา
อ่ะเขา
พรุ่งนี้สอนยกเลิกแล้วเนี่ย
เขาอยากจะรู้ นะเห็นไหมเนี่ยเก่งเลยเห็นไหมมาจุดประกายเลยเห็นไหมเรียกว่า
นั่นไงบอกแล้วแอบ
มาอีกแล้ว
ดวงได้ดี
ดูสิ
เนี่ยมีคนจะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาแบบสมบูรณ์แบบ
ได้ทุกรอบเลย
สี่ใบติดเลย
อ่ะ อ่าสมบูรณ์
ได้ที่เดิม
นี่ก็หก
แบบนี่ทำทแลนต์นะไพ่ชุดใหญ่ ใบที่เก้า
โอ้ชุดใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ
สิบใบนะเขาเป็นคนแบบช่วยเหลือคนได้อ่ะเขาเป็นคนมีความสุขเขามี power
ตายต้องใช้สิ่งนี้ช่วยแล้วล่ะ
เห็นไหมไพ่ชุดใหญ่ให้
ได้ได้ไว้ได้ไว้
ช่วยมนุษย์
ใบแรกเลย
ไม่ได้เชีย
Magician เลยตามที่บอกเมื่อกี้ต้องขอไงพอพอขอปุ๊บมาเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็งอนไงต้องขอก็หน่อยแล้วก็มาก็รีบ
ตำแหน่งที่หนึ่ง
ไม่น่าเชื่อ
บอกเลย รีบเสนอเลยเห็นไหมเนี่ยไพ่เขาขึ้นมา
ได้ ไพ่เขา
Magician เลยใบแรกเลยไพ่หมอดูเห็นไหม
ยอดมนุษย์
เขาเป็นปาฏิหาริย์ในสิ่งที่มีชีวิตของเขาเขาเก่งไพ่ชุดใหญ่พอขึ้นมาเนี่ยห้าใบเลยเห็นไหม
ปิดท้ายเลย ลูกศิษย์อาจารย์ไม่ผิดหวังสักคนนะ
ไม่ผิดหวังอันนี้ครบทุกคนเลยเห็นไหมนี่คือสูตรที่ให้เราเราทำให้เห็นว่าเอ้ยครั้งที่หนึ่งไม่ขึ้นครั้งที่สองก็ไม่ขึ้นครั้งที่สามไม่ขึ้นเราต้องขออนุญาตเขาโดยที่แบบเราใช้คำพูดเออถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมาเลยมัน
อืม
ยืนยันเลยนะ แต่ไพ่มันมีชีวิตเราก็รู้สึกเนี่ยมันจะทำให้ เมื่อกี้เขาเบื่อหมดเฮ้ย ทำไมมันเป็นเรื่องอะไรเขาก็ต้องไปค้นหาแล้วเขาก็ต้องไปปริศนาปริศนาคือเขาจะมีความแม่นเวลาเขาไปช่วยใครเนี่ยพอคนเราแม่นเนี่ยมันมีความสุขนะมันมีความสุขเห็นไหม
ใช่แต่ช่วงนี้เบื่อชีวิตจริงๆรู้สึกแบบทำมาเยอะหมดแล้วทำไมความสุขมันแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยวะ
อ่า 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 พอเราฉลาดเราเป็นช่างสังเกตไงพอช่างสังเกตนะจิตเธอจะอ่านพออ่านแล้วมันก็มา เก็บเป็นเศษ คิดเล็กคิดน้อยกับตัวเอง เธอก็สนุกไปปรุงแต่งชีวิตก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่คือเหมือนเราเป็นเด็กใหม่อะไปกินไปเธอต้องปรุงแต่งนะ ถ้าเธอไม่ปรุงแต่งมนุษย์เนี่ย พอมันละเหี่ยใจไปมันไม่มีอะไรมันซึมเศร้านะจ๊ะมันมันคือมันซึมเศร้ามันกลายเป็นเฮ้ยเราไม่มีอะไรสนุก มนุษย์เนี่ยมันอยู่ได้เพราะคุณต้องสร้างให้คุณสนุกอีกทีใหม่แค่นั้นเองนั่นแหละ
นี่คือแบบแบบหาอะไรทำใหม่ๆขนาดแบบไปเรียนเซิร์ฟก็แล้ว
อืม
ไปปีนเขาก็แล้ว
อืม อืม
ไปลองนอน
Adventure แล้วก็ยังยังไม่
แบบโรงแรม
ยังไม่หายเบื่อ
วงการน้ำแตก
โรงแรมแพงก็นอนแล้ว
วันวันทำเป็นเรื่อง
อืม
ลองโรงแรมถูกๆคืนหนึ่งสามร้อยหกร้อยก็แล้ว
อืม อืม
แบบนอนโรงแรมจิ้งหรีดดูว่าแบบ
อืม ครบรสหมด
แล้วแล้วลองไปนอนโรงแรมแพงๆว่าแบบเฮ้ยมันมีความสุขขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม นี่แหละ
ทำทุกอย่างแล้วยังรู้สึกแบบเออก็ก็ไม่อะไรเงี้ยลองกินอาหาร
ไปช่วยคนกับเขาไหม
นี่แหละ เดี๋ยวต้องไป
ไม่แบบลองกินอาหารแบบข้างทาง
เดี๋ยวต้องไป
ไปทำนาเธออย่างนี้
ที่คนเขาบอกอร่อย
ไปเก็บผักเธอ
ลองไปกินมื้อหนึ่งหัวละ
อืม
ไปเด็ดพริก
หมื่นกว่าบาทสองหมื่น
อืม อืม
ก็มันรู้สึกเท่าเดิมอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้สึกว่าแบบมันต่าง
มันสุดท้ายไง
ไปตัดตะไคร้ส่งตลาด
กัน
สุดท้าย
ดีไหม
มันเหลืออย่างเดียวเรื่องกิเลส
เอาแล้วลองอยากไปแบบเรือประมงอย่างเงี้ยด้วยเขาแบบแกะปูออกจากอวนอย่างเงี้ยก็รู้สึกเท่าเดิมอ่ะ
มันก็ มนุษย์มันก็เหมือนเดิมอะแต่ดวงของเขามันไม่มีใครชี้นำเขาได้ เพราะตัวเขาเป็นตัวของเขาตัวเขาเอง ออกมาแล้วลูกค้ามาดูหมอผมแล้ว
โอ้อาจารย์
เดี๋ยว
เพราะเราเขากำหนดไว้ห้าโมงไง
อ๋อค่ะ
ออกมาเชิญเลยเชิญเลยจะจอดข้างหน้านี้ได้ป่ะ
เดี๋ยวขยับให้ไหมคะ
เอาเอาฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้น
เดี๋ยว
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นบ้านสีขาว
เดี๋ยวขยับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาหาค่ะ
อ่าฝั่งนู้น จ้าหรือตรงนู้นก็ได้
และอย่างสมมติว่าอันนี้ค่ะก็คือเขาเรียกว่าอะไรคะไพ่ที่แบบบอกว่าแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราใช่ไหม
อันนี้เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเธอ
อ๋อ
คุ้มครองเธอ ก็เป็นคนละเอียดคนฉลาด เธอมีเหรียญมีถ้วยมีดาบก็คือมี power ทุกอย่างดวงเธอเนี่ยเห็นไหมไพ่มันบอกว่าเก่งมี power มีความสามารถทำได้หมดไพ่มันก็คือตัวเนี้ยเป็นพื้นฐานดวงเธอ ไอ้รอบเมื่อกี้มันคือเขาเรียกว่ามันก็สนุกมันก็ตรงมันก็แม่น แต่พอเจาะจงมาเนี่ยเธอเป็นคนที่แบบมี power ทำได้ทุกอย่าง แต่เนี้ยปัญหาก็คือ Magician กับ The Moon เธอรู้เยอะ พอรู้เยอะต้องเอาความรู้ของตัวเองเนี่ยมาสอนผู้อื่น มาช่วยเหลือผู้อื่น แล้วมันจะดีแล้วก็ต้องปรุงแต่งไม่ฉะนั้นเธอเนี้ยเธอก็จะเบื่อ
เบื่อ
อ่าถูกต้อง The Moon คือความกังวล ก็
เบื่อโลก
ต้องปรุงแต่งให้สนุก มนุษย์มีแค่นี้เอง
และอย่างอันเนี้ยค่ะ
เก้าเหรียญ
ได้บ่อยมากเลยคนเขาเคยมีคนเคยดูไพ่แล้วก็เขาทักบอกว่าแบบเป็นแนวแบบสวยและรวยมากแต่ว่าแบบ
อืม ไร้คู่เคียงข้าง
ใช่
เธอไม่ไร้เธอเป็นคนขี้เบื่อ เธอมีเต็มไปหมด แต่เธอก็อาจารย์บอกแล้วเจ็ดสิบแปดจังหวัดนั่นคือคำพูดของอาจารย์
เออเออเออ
เธอไปไหนเธอ เธอเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเอง
เออเออ
เธอเป็นคนที่แบบ
อย่าเอาชัยภูมิไปอยู่ด้วยนะ
ไม่อ้างเอาประเทศละกันประเทศละ จังหวัดเลย
อ่า เธอมีความสุขของเธอ เธอมีสิ่งต่างที่ดีเนี่ยเธอไม่มีอะไรหรอก เธอเป็นคนอ่านใจคนออก เข้าใจป่ะ เธอเป็นเมเชียน เธอรู้หมด เธออ่านใจคนออก แล้วเธอก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ดี
เอาเก็บเก็บให้อาจารย์ดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมีแขก
อ่า
จ้ะได้โอเค
ถุงเราไปไหนเมื่อกี้เรามีถุงเราล่ะ
นี่ไงหนูนี่ใส่นี่
โอเค
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องเขียนเขียน
ไปเอาไปกินไหม
ไม่พี่เอาหนูหนูมีรถหนูไปเลยพี่มีรถหนู
ปรากฏว่าพรุ่งนี้มากันหมดทุกคนใช่ไหม
มีไม่มาค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เขียนอ่าคนนี้ไม่
มีไม่ได้มา
ใช่
ไม่มา เดี๋ยวผมจะเขียนใบประกาศนียบัตรให้
ได้ค่ะ
โอเค ว่าเรียนกับอาจารย์มงคลแล้วเป็นธรรม
หรือไม่ หรือไม่เดี๋ยววันไหนค่อยผ่านมาค่อยเอาก็ได
อ่ะได้ได้โอเค ตามส้บายได้ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องยังไงนะให้อาจารย์รับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้อาจารย์